ไป ไป เร็ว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  หนึ่ง สอง สามไป
สวัสดีค่ะหม้อข้าวหม้อแกงวันนี้นะคะ พาทุกคนมาอยู่กันที่ตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งพื้นที่ที่ปั้นกำลังยืนอยู่นี้นะคะ เรียกว่าก้านกล้วยแลนด์ค่ะ เป็นพื้นที่สุดสร้างสรรค์ที่จะเสริมสร้างทั้งศักยภาพให้น้องๆ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ภารกิจให้น้องๆได้ทำกันนะคะ ดูจากบรรยากาศรอบนอกเนี่ยเหมือนกับว่าเราหลุดเข้าไปสู่ยุคของกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ ว่าภารกิจในวันนี้เนี่ยจะสนุกตื่นเต้นและท้าทายแค่ไหน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อนในช่วงบ้านเธอบ้านฉันค่ะ ไปค่ะ ท่าทางของน้องๆแต่ละคนทะมัดทะแมง เตรียมความพร้อมมาพิชิตภารกิจกันขนาดนี้เนี่ย ไหนขอฟังสโลแกนประจำตัวกันหน่อย
ผมตอดฟ้าประธานใจถึงทุกคนพึ่งได้ ผมพีทของเจ๊กถึงตัวจะเล็กแต่ความสามารถเยอะครับ
หนูพันถึงจะขี้กลัวแต่พร้อมลุยค่ะ
ถึงหนูตัวจะเล็กแต่หนูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ค่ะ
น้องๆพร้อมกันขนาดนี้ เห็นทีต้องให้พี่พลอยมามอบภารกิจให้น้องๆได้พิชิตกันแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยสิว่าพร้อมขนาดไหน ขอดูหน่อยได้ไหม
ไหนดูสิคะ เตรียมมาขนาดไหน
ขอดูสักหน่อย ขอดูสักหน่อย
มีการยืดกล้ามเนื้อ
ยืดกล้ามเนื้อแต่เพราะว่าด่านต่อไปเราจะต้องฝึกสมรรถภาพทางร่างกาย ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็ก เด็ก ๆ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา warm up พลังตั้งแต่พื้นตั้งแต่เท้านะคะ ยันออกมาทางเสียงอ่ะหนึ่งสองสามฮู ล่าเอาฮู ล่า ฮู ล่าอ่ะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะงั้นเราไปลุยกันเลย
ลุยค่ะน้องๆวิ่ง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 
เอาเพชร
โอ้โห
แต่ละคนก็คือทรงดีอยู่นะคะ
อุ้ย
อันนี้มันง่ายไป เดี๋ยวไปดูอันนู้นดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อุ้ยโอ้โห
มาด้วยนะจ๊ะ
เจ้าสิวน้องนะเจ้าสิว
นี่
เด็กๆลงมาแล้วกอดอกนะคะ กอดอกนะ โอเค แล้ว รอด้วย
โอ้ ห้ามโดนตกพื้นห้ามตกพื้ นะ
ไป ไป ไป
เร็ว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 
เร็ว ไป ตัว ไป โอ้ย ดังก๊อบเลย
ได้เห็นพลังความสามัคคีของน้องๆ ต่างคนต่างก็ช่วยพากันผ่านภารกิจได้สำเร็จ ขอปรบมือให้เป็นรางวัลนะคะ มากันแล้ว เก่งมากค่ะน้องๆ ยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหวครับ
ไหวแต่ร่างกายเราตอนนี้หลังจากทดสอบสมรรถภาพแล้วมันเป็นไงบ้าง
แข็งแรง
แข็งแรง
รู้สึกแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วนอกจากความสนุกสนาน ความอึด ความเมื่อยนิดหน่อย
นี่นะ
<laughs> นะคะ ที่เราได้จากกิจกรรมเมื่อกี้ น้องๆคิดว่าเราได้เรียนรู้เรื่องเราอะไรอีก
ความสามัคคี
ซึ่งต่อไปเนี่ยต่อจากให้เราเรียนรู้ความสามัคคีละเดี๋ยวแน่นอนด่านข้างหน้าเป็นด่านยุทธหัตถีเราจะได้เรียนรู้ความสามัคคีแบบจริงๆเราสามารถเอาปืนเนี่ยเอาลูกบอลน่ะ
ใช่ค่ะ
ยิงข้าศึกได้หรือเปล่าให้ตรงนะนี่เป็นการฝึกสายตาฝึกทีมฝึกความรวดเร็วด้วยนะ
ใช่ค่ะซึ่ง เมื่อกี้เป็นน้ำจิ้มค่ะพี่พลอย
น้ำจิ้มใช่ไหมอ่ะแล้วยังไงต่อเราต้องไปเจอ
รอบนี้เราจะมีการจับเวลาด้วย
โอ้ my god
นี่พี่ปั้นเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
พี่ปั้นเตรียมแล้ว
น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราต้อง ทุกคนฟังสัญญาณนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 จับเวลา
เล็งดีๆเล็งดีๆ
โอ้
โอ้ต่ำไปต่ำไป
ย
อีกหน่อยอีกหน่อย
3 2 1
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราต้องใจเย็น ทีมขาวไป โอ้ my god
โอ้โห น้องพันธุ์กับน้องนัดแม่นแม่น จับลูกปืนใหญ่ยิงช้างข้าศึกจนเกือบครบแล้ว ส่วนทางฝั่งน้องต๊อดกับน้องพีทต่างก็กำลังพยายามเล็งกันอยู่ เอาใจช่วยนะคะน้องๆ
ไปพังประตูเร็ว
อันนี้เหรอ
ให้ประตูเปิดให้ได้ค่ะ
ดันไปเลย
มาช่วยกัน
อ้าวหนึ่ง
นั่นแหละ
หนึ่ง
สองสามเราต้องไปช่วยทีมนี้ ทำบ้านให้ล้มให้หมดเลยไปเร็วช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันไม่งั้นศัตรูไม่ให้ข้ามไป
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยไม่ปล่อย
ย่อลงอีก
มีสมาธิเล็งไว้ที่ป้ายตามองที่ป้าย
เร็วเร็วดันดันช่วยกันดันช่วยกันดัน
เร็วเร็ว เร็ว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 เปิดประตู
เร็ว
ความรู้สึกแรกที่ผมได้ตะลุยภารกิจ รู้สึกต่างคนต่างเล่น แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ ก็รู้สึก เล่นกันเป็นทีมใหญ่เลยครับได้ความสามัคคีช่วยเหลือกันด้วยครับ
ยิงปืนใหญ่เป็นยังไงครับ
สนุกมาก
สนุกมากสนุกมากหนุ่มๆก็ทำได้เหมือนกันสาวๆก็ทำได้แต่ทำได้เร็วกว่าเท่านั้นแหละ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เมื่อกี้สาวๆเจออุปสรรคอะไร
เปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ แล้วสรุปคือเราทำยังไงคะ ถึงเปิดประตูได้
ต้องช่วยกันค่ะ
ต้องช่วยกันให้ทุกอันเนี่ยล้มให้หมดก่อนแล้วเราก็ได้ใช้พลังของทั้งสองแรง
ค่ะ
เปิดประตูกำแพงเมืองออกไปได้
ใช่แล้วซึ่งเป็นพลังแห่งความ สามัคคีนั่นเองนี่
เด็กๆผ่านด่านนี้มาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราจะเจอด่านถัดไปเป็นด่านใช้ความสามัคคีเช่นกันเนาะเรียกว่าด่านตักน้ำใส่โอ่ง
ข้างในโอ่งมีอะไรคะพี่พลอย
มีไข่ในไข่มีคำถาม <laughs> คำถามที่เด็กๆเนี่ยจะต้องตอบให้ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ช่วยกันถามช่วยกันตอบนะคะ ถ้าตอบถูกเนี่ยเดี๋ยวจะมีวัตถุดิบเด็ด ๆ ให้เราไปทำอาหารกันนั่นเอง
แต่ว่าต้องตักน้ำให้เต็มเลยนะเด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเราก็ยังลุยกันเลย
ลุยกันเลย
เร็วๆตักน้ำใส่โอ่งจับเวลาแล้วจับเวลา
จับแล้วค่ะ นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เอาให้เต็มโอ่งเลยนะ
3 นาทีนะคะน้องๆอุ้ยแต่ว่าเกือบเต็มแล้วนะคะ
เต็มแล้วยังไง
ไวมากเลยอะ
เปิดเลยใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
เปิดก่อนไหมคะ
เจอแล้ว
ทุกคนฟังคำถามเพื่อนก่อนคำถามคือ
งวงช้างอวัยวะสุดพิเศษมีประโยชน์อย่างไรบ้างเอ่ย
งวงช้างมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
เก่งมากตอบถูกไว้พ่นน้ำ
หยิบจับ
หยิบจับ
แล้วไงต่อ
ดึงใช้ไว้ดึง
ดึงอะไรครับ
ต้นอ้อย
ดูดน้ำได้
ดูด
น้ำได้เก่งมากค่ะไปกันต่อที่คำถามที่สอง
คำถามต่อไป
คำถามที่สอง คำถามมีอยู่ว่า
ช้างกินอ้อยเป็นอาหารหลักจริงหรือ
ไม่จริงไม่จริงค่ะ
เพราะว่า
ช้างเป็นสัตว์กินพืชกินได้ทุกอย่าง
ใช่ เก่งมากคำถามต่อไปคำถามต่อไป
หูใหญ่ๆของช้างทำอะไรได้บ้าง
ปัดแมลงวัน
ปัดแมลงวัน
ทำให้เกิดลม
ทำให้เกิดลม
เก่งมาก
สัตว์อะไรเอ่ยอาศัยอยู่บนบกมีลำตัวใหญ่ที่สุดในโลก
เก่งมาก
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยมาตั้งแต่สมัยราชอาณาจักรสุโขทัยจวบจนถึงปัจจุบัน แล้วน้องๆเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมช้างถึงมีรอยย่นบนผิวหนังเยอะแยะมากมายพี่ปั้นมีคำตอบมาฝากกันค่ะ ประโยชน์ของรอยย่นบนผิวหนังของช้าง ไม่เพียงแต่บอกถึงอายุของช้าง แต่รอยย่นยังทำหน้าที่เก็บรักษาความเย็นให้กับช้างนั่นเองค่ะ โดยช้างจะใช้งวงพ่นน้ำไปทั่วตัวทำให้น้ำซึมไปตามรอยย่นบนผิวหนัง สร้างความชุ่มชื้น ให้ช้างรู้สึกเย็นสบาย หากช้างลงไปแช่โคลน รอยย่นจะช่วยเก็บโคลนไม่ให้ไหลออกจากผิวหนัง และโคลนที่อยู่ตามรอยย่นยังช่วยป้องกันแสงแดดที่มากระทบกับผิวหนังของช้างได้อีกด้วยนะคะ
นี่วัตถุดิบของเรา
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะน้องๆ มีอะไรบ้างคะ
บ้าง
กล้วย น้ำหวาน
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งลูกเกดไข่ แป้ง น้ำตาล
คิดว่าวัตถุดิบแบบนี้เนี่ยมัน
เอามาทำอะไรเนาะ
ทำอะไรได้คะ
เด็กๆว่า
ขนมกล้วย
เดี๋ยวพี่พลอยเนี่ยจะมีโอ่งวิเศษข้างในโอ่งวิเศษก็จะมีไข่ แต่กติกาเด็กๆเนี่ยก็จะต้องตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มภายในกี่นาทีคะ
ขอเป็นวินาทีแล้วกันนะคะ ภายใน 30 วินาทีค่ะน้องๆ
โอ้เด็กๆทำได้ไหมอ่ะไปดูโอ่งวิเศษกันดีกว่าไปเดินมาเลยเดินมาเลย
งั้นเดี๋ยวอันนี้ขอฝากไว้ก่อนขอบคุณ
นี่โอ่งวิเศษโอ่งวิเศษ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ไปแล้วโอ้พอแล้วพอเลยพอเลย ว้าวหยุดเวลาค่ะพี่เปิ้ล
น้องๆใช้เวลาไปทั้งหมด 29 วินาทีค่ะ
ตบไม่เต็งอันไหนเรามาเปิดกันดีกว่า มีอะไรบ้างอยู่ในไข่
อันนี้เป็นไข่ทองคำด้วยนะคะเนี่ย นี่
อ่านซิอ่านซิ
หุย
เป็นอะไรอ่ะ
QR code
โอ้อยากสแกนเลยไหม
มันจะเปลี่ยนมันเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
มันจะได้เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวลองดูดิ
ขนมกล้วย ขนมกล้วย
กระทะ
กระทะ
เออเคยทำไหม
ไม่เคย
แต่ว่าเรามีวิธีทำให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะโอ่งวิเศษของแท้เลยนะคะน้องๆ ตอนนี้เนี่ยเรามีครบแล้วค่ะ ทั้งวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเหลือน้องๆ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอ้โหเสียงยังไม่หาย
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราจะมีวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำขนมแสนอร่อยไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพี่พลอยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะเด็กๆขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรายการด้วยค่ะ พี่พลอยก็รู้สึกดีใจมากๆที่เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้มาทดลองเล่นนะเนาะแล้วก็ได้แบบว่าฝึกสมรรถภาพทางร่างกาย เด็กๆเนี่ยได้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน
ค่ะ
ที่จะไม่ติดจอละ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ ๆ ด้วยแล้วก็มาอยู่รวมกลุ่มกันมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วมาที่เดียวคือน้องๆได้ฝึกทักษะหลายอย่างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แต่ก่อนจะไปพี่พลอยขอพลังอีกนิดนึงได้ป่ะ
ไปทำอาหารกันค่ะน้องๆ และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอย นั่นก็คือช่วงกับข้าวกับปลากับหม้อข้าวหม้อแกง ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เปิดเผยเคล็ดลับความอร่อยของอาหารและก็ขนมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะน้องๆไหนเรามาทวนส่วนผสมกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะมีอะไรบ้างที่เราได้มา
กล้วย
น้ำว้า
น้ำว้า
ฝั่งนู้นคือ
แป้ง
แป้งแล้วก็
เกลือ
เกลือ
ไข่
ไข่
น้ำมัน
สรุปน้ำมันหรือน้ำเชื่อม
น้ำมัน
น้ำมัน
ลูกเกด
ลูกเกด
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ที่เราจะมาทำกันในวันนี้มีชื่อว่าอะไรคะ ใครจำได้บ้างเมื่อกี้
ขนมกล้วยกระทะ
ขนมกล้วยกระทะถูกต้องค่ะ คิดว่าจากการที่ดูวิธีการทำแล้ว มันยากหรือมันง่ายคะน้องๆกึ่ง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 ส่วนพีทบอกว่าง่าย
ง่าย
งั้นเดี๋ยวให้พีทโชว์ทำคนเดียวเลย โอ้ไม่ได้เนาะเราต้องใช้ความสามัคคีนะคะทำด้วยกัน งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยไหมคะน้องๆ
ลุยเลย
ได้ค่ะ ใครจำได้บ้างว่าวิธีแรกคือต้องทำอะไรก่อน
บดกล้วย
บดกล้วยได้เลยมาลุยกัน ค่อยๆนะคะ
ล้างมือ
ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว ทำให้แป้งตรงนั้นมาแตก
ใส่เกลือ
แล้วก็แป้งค่ะ ใครรู้บ้างแป้งอะไรอันนี้
แป้งเค้กครับ
งั้นเดี๋ยวเราถอดถุงมือกันแล้วก็เดี๋ยวเอาลงกระทะได้เลย
โอเค
ใส่น้ำมันเอาแค่พอไม่ให้มันติดกระทะก็พอ
เอาตรงกลางออกมาดิตรงกลางแล้วก็ปาด
เราจะใช้ตะหลิวในการช่วยเกลี่ยๆนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆได้
ระวังขอบกระทะด้วยนะนัทนี่แล้วต่อไปก็ใส่ลูกเกด
โอ้
หลุดไหม
แหละเกือบได้แล้ว
ตะหลิว
เฮ้ย ได้พลิกเลยโอ้เก่งมากอุ้ยสีสวยสีสวยค่ะน้องๆแล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะรออีกประมาณ 7 นาทีนะคะ
โอเค
แล้วเราก็ตักมากินกับน้ำผึ้งโอ้โหอร่อย
หอม
ระหว่างรอพี่ปั้นอยากรู้ว่าใครเคยเอากล้วยไปทำอาหารหรือขนมอะไรอีกบ้างไหมคะ
กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชี
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
นมกล้วยค่ะ
นมกล้วยเหรอคะ
เค้กกล้วย
เค้กกล้วย
แพนเค้กกล้วยหอม
แพนเค้กกล้วยหอมได้เยอะมากจริงๆเอาไปทำอาหารคาวก็ได้นะคะน้องๆพวกกล้วยดิบอะไรอย่างเงี้ยเรากินกับแหนมเนืองไง มาเปิดได้เลยครับระวังน้ำนะหอมมาก ได้เวลาความอร่อยกับช่วงอิ่มจังอิ่มใจกับขนมกล้วยกระทะฝีมือของพวกเรานั่นเองค่ะ
เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจานเราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา
เราได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างวันนี้
เรื่องช้างแล้วก็เรื่อง การทำอาหารครับ
ก็เรานำวัตถุดิบที่เราได้มาทำเป็นขนมแสนอร่อยที่ทำง่ายๆด้วยกันเนาะ ค่ะนัดล่ะคะวันนี้เต้นทำไมถึงตื่นเต้นคะ
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาแบบนี้เลยแล้วตื่นเต้นกับอะไรที่สุดวันนี้
ตื่นเต้นกับการทำอาหาร
แล้วพอวันนี้ได้มาทำขนมกับเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างได้มาทำกิจกรรมด้วยกันด้วย
รู้สึกสนุก
ค่ะกิจกรรมต่างๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนวันนี้เราก็ได้มาลองลงมือทำแล้วก็ได้รู้ด้วยตัวเองเนาะแล้วตอนที่เรายิงเราก็ล้มช้างได้หมดแล้วแต่เปิดประตูไม่ได้พันรู้สึกไงคะ
เราก็ต้องกลับมาช่วยเพื่อนค่ะแล้วก็เปิดประตูใหญ่ไปด้วยกันทำให้รู้ว่าสามัคคีคือพลังค่ะ
ค่ะเพราะมีพลังความสามัคคีเนาะเราเลยเปิดประตูใหญ่นั้นได้ เยี่ยมมากค่ะแล้วตอนล่ะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
มีความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ
สนุกยังไงตื่นเต้นไงครับ
ตื่นสนุกแบบขึ้นสะพานโคลงเคงอะครับแล้วมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็สนุกมากเลยครับ
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
การสามัคคีครับ สามัคคีแบบตอนยิงปืนใหญ่อะครับพวกผมยิงไม่ล้มเลยแต่พวกผู้หญิงมาช่วยกันยิงครับ ก็เลยพังประตูเมืองออกเข้าไปได้ครับ
โอ้โหพี่บันคิดว่าน้องๆเนี่ยน่าจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยเนาะจากพื้นที่พื้นที่เดียวค่ะเราได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความสุขแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าสามัคคีคือพลัง อย่างที่พันบอกจริงๆด้วยพอเรารวมพลังกันเป็นไงคะ เราก็สามารถสู้ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะนี่แล้วเราก็ได้มาทำขนมแสนอร่อยด้วยกันด้วยนะคะกล้วยกระทะของเราน้องๆก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ออกความคิดเห็นว่ากล้วยเนี่ยสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างหรือว่าสามารถนำมาทำเป็นขนมกล้วยกระทะง่ายๆแบบนี้ก็กินอร่อยไปด้วยกันเพราะเราทำด้วยกันวันนี้พี่ปั้นก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะสนุกมากๆเช่นกันค่ะ และสำหรับเพื่อนๆทางบ้านคนไหนนะคะ ที่มีกิจกรรมสนุกๆพื้นที่ที่น่าสนใจหรือว่าเรื่องราวของอาหารขนมแสนอร่อยแบบนี้ อยากจะให้พวกเราแก๊งหม้อข้าวหม้อแกงนะคะ ได้บุกได้ลุยได้ร่วมเรียนรู้ด้วยกันค่ะ สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของทางรายการหม้อข้าวหม้อแกงค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาหนึ่งสองสาม
บ้านฉันและของกินทุกจานเราค้านแบ่งปัน มาหาของ
อย่าย่อ
รอด้วย
อย่าพี่เต้น
ไป